สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวันนี้ อาจารย์แอ๊ดคารามายมาพบกับท่านอีกแล้วครับ วันนี้จะนำเสนอหลัก10บนนะครับ ครับ หลัก10บนที่นำเสนอวันนี้ก็คือ เป็นสูตรที่ครั้งที่แล้วมันผิด แต่อาจารย์คิดว่า วันนี้น่าจะเดินต่อนะครับ ก็เลยนำเสนอให้ดูครับ ส่วนหลักหน่วยบนงวดที่แล้วมันเข้าอยู่นะ ก็เลยลองเอามา พิจารณาดูนะครับอาจารย์ก็โพสให้ดูตามนั่นแหละ เลขเคลียร์บนที่โพสให้แล้วก็ น่าจะเข้าสัก1สูตรนะครับ ที่ให้ดู แล้วก็ มีการดีคือตอนนี้ เปิดรับสมัคร VIP งวดละ300 บาทงวดเดียวครับ จะให้เลขเฉพาะ10หน่วยบนและล่างครับ ส่วนหลักร้อยไม่ให้ครับ ให้เฉพาะ VIP 1,900 กับ 9,000 ดูสิครับ VIP 9,000 1,900 ต่างกันตรงไหนก็ต่างกันที่ เลขน้อยชุดกว่าครับ VIP 9,000 ก็เยอะมาอีก ตามสมควรแก่ ฟีเจอร์นะครับโอเคครับเดี๋ยวพบกัน ครับ นี่คือสูตรหลัก10บนครับงวดที่แล้ว หลุดไป1งวด ส่วนงวดนี้ก็ลองดูครับเดี๋ยวอาจารย์จะนำเสนอให้ดู ถ้าถูกใจก็นำไปใช้ได้ครับถ้าไม่ถูกใจก็เก็บไว้ที่เดิมนะครับ นี่เป็นการคำนวณหวยครับ เป็นการคำนวณให้เห็นกับตาว่าสูตรมายังไงนะครับ อย่างงวดที่1นี่ เด่น8 0 1 3 4 ออก6 0 2นะครับ ถ่ายวิดีโอเครื่องนี้มันดีเลยทุกครั้งนะครับ กองหัวเว่ยเนี่ยไม่รู้เกิดอะไรขึ้น นะครับใช้กับเบนโล แต่ปกติถ่ายกับขาตั้งกล้องธรรมดามันก็ดีเลยอยู่แล้วครับ ก็เลยคงไม่เกี่ยวกับขา กิมบอลเบนโลนะครับต่อไปก็ เริ่มงวดที่2ครับ เด่น10บน5 7 8 0 1 ออก1 1 7ก็มา1นะครับ เนี่ยดีเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยว ตอนถ่ายทำนี่ไม่รู้หรอกครับ เวลาอัพขึ้นไปแล้วเวลาดูวิดีโอจริงๆ ภาพและเสียง มันไม่ตรงกันนะครับ งวดที่3ครับเด่น6 8 9 1 2 ออก510มาหลัก10บน1งวดที่4 3 5 6 8 9 6 7 6 0 7 6 0มา6หลัก10ครับงวดที่5 1 3 4 6 7ครับ6 6 4 3มา4หลัก10นะครับ งวดที่6 5 7 8 0 1ออก515ครับ งวดที่7 4 6 7 9 0ออก840นะครับ มา4หลัก10งวดที่8 4 6 7 9 0อีกแล้วครับออก903ก็0หลัก10ครับ งวดที่9 2 4 5 7 8ออก840ครับมา4หลัก10งวดที่10ต่อกันเลยครับ6 8 9 1 2ครับออก5 6 4งวดที่11 4 6 7 9 0 6 8 6 7งวดที่12 1 3 4 6 7 6 0 7 9งวดที่13 8 0 1 3 4นะครับ ออก134งวดที่14 7 9 0 2 3ครับออก8 2 4งวดที่15ครับ5 7 8 0 1ออก6 5 0งวดที่16 9 1 2 4 5ออก6 2 8ครับ งวดที่17 6 8 9 1 2นะครับออก7 6 7งวดที่18 8 0 1 3 4ออก3 3 1งวดที่19 0 2 3 5 6ออก3 2 4ก็มา2นี่คือหลัก10บนนะครับ7 9 0 2 3ออก5 2 6งวดที่21 6 8 9 1 2ออก4 6 1ครับ วันที่22 5 7 8 0 1ครับออก0 5 5วันที่23 2 4 5 7 8ออก6 4 7วันที่24ครับ0 2 3 5 6ออก7 6 5มา6หลัก10ครับ กล่าวถึงคุณวิทยาครับที่ หลุดออกจาก VIP ครับ ให้ทักไลน์เข้ามาใหม่ครับยังไม่หมดอายุนะครับยังเหลืออีก2งวด นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะส่งเลขให้ครับอาจารย์ คอมเมนต์แล้วก็หาตัวไม่เจอครับ โดนลบไปโดย ดูผิดครับแล้วก็ ให้ทักเข้ามาครับคุณวิทยาครับที่วันที่เราที่มาโพสต์ว่า1ดับ ล่างนะครับแต่ของอาจารย์เด่น1นะออก15อาจารย์ให้1551ครับ แอดไลน์เข้ามาใหม่นะครับอาจารย์หาไม่เจอเดี๋ยวจะส่งข้อมูลให้คุณวิทยานะครับ สมาชิก VIP 1,900 แอดมาเลยนะครับอาจารย์รออยู่วันที่25ครับ46790ออก006วันที่26 46790ออก476วันที่27 24578ออก787วันที่28 80134ออก388นะครับ วันที่29 91245ออก197วันที่29ครับวันที่30 79023ครับหลุดครับวันนี้หลุด ไม่มาแม้แต่ร้อยสิบหน่วยเลย เพราะฉะนั้นงวดที่31นี้อาจารย์คิดว่าน่าจะเดินต่อนะ หรือไม่เดินก็ผิดนะครับ แต่อาจารย์มั่นใจ นะว่าน่าจะต้องเดินต่อ นะครับหลักสิบ ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยครับ สำหรับท่านที่จะเข้าดู VIP ครับเดี๋ยวมีอาจารย์ จะแนะแนวให้ครับเข้า VIP ยังไง โอเคนะครับนี่คือ VIP Exclusive กลุ่มพิชิตเงินล้านครับ งวดที่แล้วให้1551เลยครับให้ชุด เดียวกลับตัวให้ด้วยครับงวดที่แล้วครับ เนี่ยครับสำหรับท่านที่ใจถึงนะทุนหนาศรัทธา อยากมีเงินหลายสิบล้านนะครับงวดที่แล้วมั่นใจกันไปแล้วครับ ถูกกันทั้ง VIP 9,000 เลยครับทุกคนถูกกันครับเพราะได้เรียกน้อยชุดไป ท่านที่เป็น VIP อยู่แล้วก็ อัปเกรดได้นะครับโอนส่วนต่างเพิ่มได้ สมัครที่ Line ID SUPERVIPADD นะครับ ชื่อบัญชีก็สมภพสังแก้ว บัญชีเลขที่ 572-2 204 24-9 ครับ ธนาคารกสิกรไทยสาขาบิ๊กซีบางใหญ่ครับ1ปี 9,000 บาทเท่านั้นเองครับ คุ้มค่าครับเดี๋ยวให้ดูว่าเลขที่ให้ไปมีอะไรบ้างครับ ส่วนนี้ก็เป็น VIP 9,000 ครับตรงนี้ VIP 9,000 6 เดือน 1,900 บาทครับ โอนมาตรงนี้เหมือนกันนะครับ แอดไลน์ดีเศรษฐีพันล้านมาแล้วครับ ส่วนตรงนี้ก็คืองวดละ300 บาทครับงวดเดียวเท่านั้นครับให้โอกาสท่านโอกาสทองนาทีทองครับ เฉพาะงวดวันที่1พฤศจิกายน2562ครับ300 บาท แต่ให้เฉพาะ2ตัวบน2ตัวล่างนะครับหลักร้อยแล้วก็ เลขเด่นต่างๆไม่ให้ดูครับอาจารย์จะส่งข้อมูลให้อย่างเดียวครับ นี่คือที่ให้ VIP 9,000 ครับนี่ตัวอย่างครับให้4บนตัวเดียว นี่ แต้ม10หน่วยบนให้0แต้มครับเห็นไหม6 4 4 6แต้มล่างก็6กับ9 5 1 1 5ครับออก15นะครับทางสว่าง2ให้ชุดเดียวครับกลับตัว5115เลยนะครับ VIP 9,000 นะครับ นี่ให้5115ครับส่วนนี้ก็64ครับ เห็นไหมครับ VIP 9,000 นะครับ นี่ สมัครเลยครับ VIP 9,000 ยินดีต้อนรับ300ก็ได้ครับแต่ว่า300นี่ได้ ไม่ครบนะครับไม่ครบ ส่วน ตรงนี้ก็ VIP 9,000 ครับ ไลน์ ID ก็ S เหมือนกัน SUPER VIP ครับไลน์ VIP 9,000 ครับไลน์ ID ตัวนี้ครับ SUPER VIPADD ครับ Super VIP Ad นะครับ เนี่ย แอดไลน์ ID ครับ1,900 บาทครับ ไลน์ ID เช่นเดียวกับ 1,900 ครับแต่ว่าอยู่คนละห้องกัน นะครับ โอเคนะครับ ตัดสินใจไอ้แน่วแน่ครับ วันนี้หลักสิบบนเสนอแล้ว ห้อง VIP 9,000 1,900 สรุปแล้วนะครับ ส่วน300รีบสมัครกันเข้ามาครับงวดเดียว สะใจนะครับอาจารย์ขัดให้เหมือนวัดดวงครับวัดดวงกับ การ เล่นสลากกินแบ่งรัฐบาลก็คือการเสี่ยงโชคก็คือการพนันที่ถูกกฎหมาย อาจารย์ก็เน้นให้เป็นพิเศษนะครับเป็นการคำนวณ อย่างงวดที่แล้วเนี่ยครับเห็นไหม นี่คือของจริงครับ VIP 9,000 ถูกกันไปแล้วครับไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว โอเคครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวย สมัครกันเข้ามาครับก่อนที่จะเต็มนะครับเต็มแล้วเสียใจด้วย